สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับปอและ The Sims 4 ภาคมหาลัยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ ปอกำลังคิดว่าเดี๋ยวปอจะให้คู่รักคู่สุดท้ายของเราที่เหลืออยู่ที่ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นแฟนกันเลย ไปเดทค่ะ แล้วด้วยความที่สองคนนี้เป็นเด็กเรียนเนาะ ปอก็เลยกล่าวว่าจะให้สองคนนี้ไปเดทที่ห้องสมุด โอเค เดี๋ยวเราจะพาทั้งสองคนไปเดทกันเลยนะคะ ทำไมไม่ไปล่ะคะ
Whoa.
ฮานะ เธอไปเดทกับฉันหน่อยจะได้ไหม
Tebow. And Near. Ruba.
โอเค เราก็จะไปเดทที่ห้องสมุดของมหาลัยกันนี่แหละค่ะ ตามสไตล์เด็กเรียน เด็กเรียนนี่ก็คือ แพทริกยังถูกระงับการเรียนอยู่นะ <laughs> แพทริกยังสมัครเรียนไม่ได้เลยทุกคน โอเค ไหนไหนไหนดูซิ อุ๊ย ไม่มีคนเลยอ่ะ ดีจุง นั่งคุยกับคู่เดทของคุณ มานั่งด้วยกันหน่อย มันดูไม่ค่อยมีอะไรเลยแฮะ อ่ะแต่ก็แบบคนน้อยดีก็ได้แหละ อ่ะพูดถึงอะไรสักหน่อยสิอ่ะพูดสักอย่าง
He's in a row. Oh, Gosha.
พูดตลกให้คู่เดทของคุณฟังนะ
Between.
โอ้โห เป่าแต่ฉลองละ
Yibs.
Umu. Rinka Shalbo.
ต้องเล่า3 ครั้งเลยนะ
Oh.
โอเค ได้
Waba. Trinkana soup.
เอาคนเริ่มมาละ
Watso? <laughs> Yibs, yibs, yibs. <laughs> Yip, yip. Zagu. <laughs>
Buster Bood, Wapatum Washim.
Oh, one genie.
Bala for Argaba.
Aha.
ไปเดทที่ไหนคนก็เยอะตลอ
Seraphi, Fireparty. Gisnapushi.
Ebony Flurba.
ด
Froibe behind.
แลกเปลี่ยนความรู้สึกที่ลึกซึ้ง
Tibu Anuma. Brats and
โอเค
Slinchi.
อันนี้ไหนนะไหนนะ
Barlene Yorid. Wixona Zarspa. Penthip
สนทนาแบบลึกซึ้งอันนี้หรือเปล่านะ
Babri. Dag
Forney
น่าจะ
Dag.
Fatoza Fab.
ใช่นะ ถ้าพอจำไม่ผิด
Flazzle Pelka.
2 ครั้ง
Ah, Bayumi.
Yibs.
Wef Wemp,
Maybe
ใช่จริงด้วย
Danu Siplurf.
Gobi.
โอเค
Zerf.
Sue.
Rinka Shalbo.
ทำให้ซิมทั้งคู่รู้สึก
Kobani.
Oh.
มีเสน่ห์
Jessene.
ตอนนี้ฮานะยังไม่มีเสน่ห์เนาะ เดี๋ยวให้ฮานะเป็นคนหยอดแล้วกัน
Zay. Wabarani Yutumi.
Erpa Lahoin
Yush Yepsi.
Spabit.
เอาเบื่อ
Pinaruja Sapa Asin.
มีเสน่ห์ขึ้นมาแล้ว
Happy King Shush.
โอเคโอเค นึกว่าจะเฟลซะละ
Wayne.
Kasib
Wadista Bay.
Nabasani.
Inabo.
แลกเปลี่ยนความรู้สึกที่ลึกซึ้งยังไม่ผ่านอีกเหรอคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
Enzanu Craney, Naya Floof. Blurna Pafin Skooma.
Derbna Treyu.
Lamina Galpa Watim.
จูบคู่เดทของคุณเดี๋ยวให้แพทริกขอเป็นแฟนกัน
Nulip.
Oh, <laughs> Fina.
Camus Bantrip.
Bo?
ฮานะ เธอจะเป็นแฟนกับฉันได้ไหม
Alarkum.
โอ้ยไม่มีใครดีใจจนถึงขั้นเซลฟี่คู่กันเหมือนคู่โปโกะกับชิโร่เลยนะ
Naya Floof. Ah.
อ๋อเราได้คู่รักคู่ที่3แล้วนะคะนี่ฮานะกลายเป็นแฟนสาวของแพทริก
Klim. Dulane. <laughs> Abenor.
อ่ะทีนี้
Bantrip.
Yeah, through ya. Bahira Turinge. Flanobe.
Florib Essenoi.
Wabaheba Foya.
โอ้ยห่างหายจากโมเมนต์พวก
Uh-huh.
Suchim.
นี้นาน
Sol Sol.
Alpines.
Sul.
เอ้ยหัวใคร
Seganaya.
อ๋ออ๋อโอ้ย
Oh,
Torquay.
Nahara. Naya Buya.
แล้วแบบสักขีพยานแบบ
Dag dag.
ทั้งมหาลัย
Ferdoy.
<laughs>
โอ้ยเหรียญทองแล้วนะคะ
Soul. Girabu Bolsh.
จูบอย่างเร่าร้อนเอาไหนสิไหนไหน
Trangela Shafrin.
Boy.
Merno Rumbik.
Pleva. Shursha.
เอาไม่มีแฮะ
Face. Una turb. Sipe.
เอาไม่มีเหรอ
Yumba
ไอ้ทำไมไม่มีจูบอย่างเร่าร้อนล่ะ
Mm-hmm.
Lashu Organorg. Okinigame.
Plato Fwibs Nobbin.
Almost. Borb.
Yanka
Charb.
เอาทำไมล่ะคะ
Bamu.
Oh.
Basha.
<laughs>
Betmof.
ไม่มีนะ โอเคไม่เป็นไรยังไงเราก็สีทองอยู่แล้วเนาะ
No.
โอเค
Yasanarp.
ภารกิจในวันนี้ของปอสำเร็จสำเร็จ
Yambala. Oh. Oh, Nubu.
แฮปปี้ตอนนี้เรามีคู่รักครบทั้ง3คู่แล้วนะคะไหนดู
Suvne.
ซิมันขึ้นอะไรใหม่
Suflowo Gra. Barney.
นี่แฟนสาวเชื่อมต่อกันอย่างลึกซึ้ง อันน่ะอันน่ะ ที่นี่เขามีข้าวให้กินไหมคะ เหมือนจะไม่มีเนาะ ห้องสมุดที่ไหนจะมีข้าวปอก็ถามแปลก
Uh-huh.
อุ๊ย
Mwah.
อ๋อน่ะเอาใหญ่เลยแบบเห็นไหม
Mm.
พอแบบทั้ง3คู่อ่ะพอเป็นแฟนกันปุ๊บไม่ได้สั่งเลยเอาเองเอา
Oh.
Unga Blashu.
เอง
Chunkina.
Grasha.
คือแพทริกหิวมากนะคะปอก็เลยย้าย2คนนี้ มา เหมือนเป็นบาร์ที่อยู่ข้างๆห้องสมุดอะเนาะ
Hina. Quiznosh.
ให้แพทริกมาหาอะไรกินซะหน่อย ฮานะก็มากินอะไรดี สั่งเครื่องดื่มไหม โอ้วันนี้วันขึ้นคืนก่อนปีใหม่มีลดราคาเหรอคะ เอาอะไรดี รสมิ้นท์เอานี้ดีกว่า
Wolfie?
มาสั่งไอ้นี้ก่อน
Ibanahu.
อุ๊ยดูเขามองฮานะตาหวานเยิ้มฉันมโนฉันมโน
Vartem? Bluffadarpa. Harfin. Fenoy?
Tanib Sarbzo.
ให้แพทริกสั่งด้วยดีกว่าเอาเป็น ชาไทย เอ้ยนี่ไงมันมากับภาคฟอเรนแน่เลยกินชาไทยดีกว่า เอ๊ะหรือมันมีอยู่แล้วแล้วปอมไม่รู้คะ เอ๊ะไม่แน่ใจแฮะ
Wib.
Benoy?
Weevil Bepsa.
ขอชาไทยแก้วหนึ่งครับ
What's a gore?
ได้เลยครับคุณผู้ชาย
Say bo.
Oh, Droga.
Yes.
อุ๊ยแก้วนี้ของฮานะเหรอ อุ๊ยน่ารักจัง มีวิงวิงด้วย
Ha Varuda Shuska. Sujimi Pieza.
เอาทำไมหนูเอาไปวางพื้นล่ะลูก
Warmba.
เอ๊ะ
Stern
ฮานะกินสิจ๊ะ
Orphan.
Freba, Naya Flu.
Ospa?
Pombira!
Rebasu? Oh, Made.
Rola?
Shinave.
Oh, Sababa!
Oi.
Oh, boom!
ไหนดูชาไทย อู้
Evil At sick of flesh. Skiba Grane.
วนเหมือนเหล้าเชีย
Nina.
เฮ้ยน่ากินมาก
Purple. Untale Kanapa.
เฮ้ยชอบอ่ะ อุ้ยพูดแล้วอยากกินชาไทยอ่ะ
Sekaloo!
Yes. Oh,
<laughs> น่ารักอ่ะ
Tip tip.
โอเคเดี๋ยวเรากลับไปฉลองคืนก่อนปีใหม่ที่บ้านกับเพื่อนๆเรากันนะคะ โอเคกลับบ้านกันเถอะ งานของมิกกี้เนาะ คุณสังเกตเห็นสุนัขตัวหนึ่งวิ่งลงสนาม ล่อให้สุนัขลงไปสนามเพื่อให้คู่แข่งวอกแวก หรือเพิกเฉยต่อสุนัข เราจะเอาอะไรดีคะ ล่อให้สุนัขลงไปที่สนามเหรอ หรือเพิกเฉย คือเขาก็บอกว่าสุนัขตัวนี้มันกำลังจะวิ่งลงสนามอยู่แล้วใช่ไหม งั้นไหนๆน้องก็จะวิ่งลงมาอยู่แล้ว งั้นเราก็ หลอกล่อน้องให้แบบไปก่อกวนคู่แข่งเรามันจะขี้โกงไหมอ่ะลองดูปอมไม่รู้ว่าเลือกแล้วมันจะเป็นยังไงเหมือนกันนะ โอเค แผนการอันชั่วร้ายของมิกกี้เป็นไปอย่างง่ายดาย เขาผิวปาก เหล่าลูกสุนัขก็วิ่งเข้าไปในสนามและฝ่ายตรงข้าม ก็ได้ลดการป้องกันลงเพื่อเล่นกับสุนัข มิกกี้ไม่ลังเลที่จะใช้จังหวะนี้วิ่งสวนคู่แข่งไป
Kazoom.
และถึงตาข่าย ของฝ่ายตรงข้าม
Kuzip Quimp. Bumple.
ชนะแน่ชนะแน่
Bull.
แสดงว่าเลือกถูกอยู่นะ
Harpene. No.
มาอีกแล้วนะ ลูกบอลชายหาดถูกโยนลงสนามจากอัฒจันทร์ ลองเล่นฟุตบอลที่ชายหาด ตะโกนเพื่อเรียกร้องความสนใจจากกรรมการ เอาอะไรดีอะ ลองเล่นฟุตบอลชายหาดไหม ลูกบอล ชายหาดถูกโยนลงสนามจากอัฒจันทร์ เราบอกกรรมการดีกว่า โอเค มิกกี้ตะโกนไปที่กรรมการและชี้ไปที่ลูกบอลชายหาดที่กำลังเด้งข้ามสนามไป เกมต้องหยุดชะงัก เพราะกรรมการต้องเอาลูกบอลที่เกินออกมา ไม่เพียงแต่มิกกี้จะได้พักหายใจ แต่กรรมการยังพยักหน้าให้อย่างพอใจอีกด้วย โอ้ย เลิศว่ะ เลือกถูกหมดเลย เรามาดู รายการปีใหม่กันเถอะ พวกเธอสองคน แอบมาจูบจีกันสองคนเลยจ้าแหววเห็นนะ มาอีกแล้ว เกมยังไม่จบ แต่คุณกำลังจะหมดแรง ทำยังไงดี ดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง หรือใช้เวลาที่เหลืออยู่บนม้านั่ง ถ้าเป็นเราเราจะเอาอะไร คือถ้าปอเล่นอะไรมาเหนื่อยๆ ปอจะอยากกินน้ำนะ อยากจะกินน้ำเย็นๆ อยากจะกินอะไรสักอย่างที่มันสดชื่นสดชื่นนะ เวลาที่มันเหนื่อย งั้นปอจะให้มิกกี้เลือกดื่มเครื่องดื่มชูกำลังเนาะ มิกกี้สับตัว ปล่อยพลังงานและพร้อมที่จะเพิ่มพลัง ทันใดนั้นเองกระเพาะของเขาก็ปั่นป่วน โอ้ย การผสมผสานของตัวปล่อยพลังงาน และอะดรีนาลีนนั้นค่อนข้างมีกำลังและไม่เป็นที่พอใจอย่างมาก แน่นอนว่ามันจะทำให้มิกกี้ถูกถอดออกจากการแข่งขัน โอ้ยจะถูกถอดเหรอ ทำไมอะแค่กินเครื่องดื่มชูกำลังเอง อ้ายปอพลาดแล้ว โอ้ยมิกกี้ปอขอโทษ ตอนนี้ที่บ้านก็กำลังแบบฉลองคืนวันปีใหม่กันนะคะ ส่วนสองคนที่ทำงานนี่ก็คือไปทำงาน <laughs> อดฉลองเลย ชัยชนะเป็นทีมของมิกกี้ มิกกี้ได้แสดงประสิทธิภาพในการเล่นและชนะการแข่งขันฟุตบอล โอ้ย นึกว่าจะทำมิกกี้แพ้ซะแล้ว โอเค โอเค ดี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  มามิกกี้มาดูรายการกันเถอะว่ามันไม่มีเก้าอี้นั่งแล้วอ่ะ บ้านเราเก้าอี้น้อยไปหรือเปล่าคะ โห มิกกี้ง่วงมากเลยนะ เอ้ยไหวปะเนี่ย อาบน้ำแล้วไปนอนดีกว่า ทีมของชิโร่พ่ายแพ้ให้กับการแข่งขัน โดยการจัดอีเวนต์มีการมอบถ้วย รางวัลสำหรับผู้ชนะ ทำให้ชิโร่ต้องกลับบ้านมือเปล่า คงต้องเสี่ยงโชคในครั้งหน้า โอ้ย เดี๋ยวต้องให้ชิโร่ฝึกเล่นเกมหน่อยละ อันนี้เสียใจแน่เลย นี่ไง <laughs> จากการแพ้การแข่งขัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ตัวเหม็นชึง หิวเลือดด้วย เฮ้ยเหยื่อ <laughs> มาชิโร่ อาหารมาเสิร์ฟถึงที่เลย เดี๋ยวคนพวกนี้จะต้องแบบเกลียดชิโร่แน่เลยอ่ะมันสูบหน้าต่อหน้าเนี่ย รู้สึกอะไรปะเธอแบบรู้สึกอะไรปะ เอ้ยเขาไม่มีปฏิกิริยาอะไรกับเราเลยนะคือถ้าเป็นปกตินี่คือแบบโดนโดนเกลียดโดนแบบตีตาหน้าแล้วนะ เนี่ยดูสิ เขาไม่สนใจเลยค่ะ Oh my god อุ๊ยเขามาเค้าดาวกันแล้ว เรามาเค้าดาวชิโร่มาเค้าดาวกับเพื่อน อ่ะนับถอยหลังกันแล้วนะคะ อุ๊ยเสียใจจังมิกกี้ไม่ได้มาเค้าดาวมิกกี้มาเค้าทันไหม มาเร็วมิกกี้ เอาทีนี้ฮานะ เอาฮานะยังไม่ได้ไปหยิบข้าวอีกเหรอ
Shubi.
สุขสันต์วันปีใหม่ ใช่ไหมเมื่อกี้เขาจุดพลุแล้วใช่ไหม เอาพังอีกแล้วคอมชิโร่พังรอบที่ร้านแล้วนะเนี่ย ปอให้ชิโร่มา ซ่อมพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างนี้บ่อยๆเนาะ ซ่อมจนตอนนี้คือชิโร่เป็นโรคกลัวความตายแล้วนะ <laughs> ความตายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ชิโร่รู้ดี ไม่คิดว่าเขาจะคิดเรื่องนี้ในเร็วๆนี้ยังมีอีกมากมายที่อยากจะทำทุกอย่างอะไรนะจะทำทุกอย่างได้ยังไงถ้าหากความตายอยู่ใกล้แค่เอื้อมจะปลอดภัยกว่าถ้าซ่อนตลอดไปหรือเปล่า สงสัยปอจะให้ชิโร่ ซ่อมของเยอะเกินไป อ๋อแย่แล้วชิโร่น่าจะ เวลาซ่อมนี้เขาจะขึ้นกลัวหรือเปล่านะ นี่ไงเวลาทำอะไรที่แบบเขารู้สึกว่าเขาเสี่ยงตายเขาก็จะกลัว ปอไม่เข้าใจเลยอะทำไมแบบอีเวนต์อย่างเงี้ยมันจะขึ้นแค่ฮานะมิกกี้แพทริกทุกอันเลยนะแต่ว่าของโปโกะ ยุกิชิโร่ไม่เคยขึ้นเลยอะทำไมคะ ปอไม่เข้าใจอะ ไหนมาดูกันซิว่าแพทริกลงเรียนได้ยัง เหลืออีก2วันนะ โอ้ยตอนนี้คือกลายเป็นว่าแพทริกน่าจะจบ หลังทุกคน เพราะว่าโดนระงับเรียนไป 5 วัน ตอนนี้เหลืออีก 2 วันสุดท้ายถึงจะลงเรียนได้ คือแบบโอ้ย ปองงมากว่าทำไมแพทริกถึงแบบโดนระงับเรียน เสียใจอ่ะ ตอนนี้ผลงานของ คนอื่นที่เหลือก็คือดีมากเลยนะคะ
Ah.
เนี่ย อันนี้ก็ สวยงามสมบูรณ์นะ ฝึกอีกรอบเดี๋ยววันจันทร์เราก็ไปส่งได้ละ
Oh.
ของมิกกี้ไม่มีภาคนิพนธ์ โอเค การบ้านเสร็จยังเสร็จแล้ว เลิศ อ๋อ แพทริกนี่ อ๋อ มาฟังให้ฮานะ
Smurgus.
ของตัวเองยังทำอะไรไม่ได้ไง
Turub Quink, Kuzip,
ช่วยคนอื่นไปก่อนนะ
Plevar. Oh, Naba.
porkaewจัง การบ้านเสร็จแล้ว เหมือนporkaewจังจะมีภาคนิพนธ์นะ ตอนนี้ชิโร่ก็กำลังเขียนภาคนิพนธ์อยู่ ของยูกิ เดี๋ยวนะ อายุกิยังเขียวอยู่มาทำอันนี้หน่อยลูก รู้สึกของยูกิจะมีกระดานนำเสนอแล้วก็ภาคนิพนธ์ เอ้า มิกกี้ อ๋อ เขาเสร็จทุกอย่างแล้ว โอเค โอเค ลืม ชิโร่เขียนเสร็จแล้ว
Ah, Kazune.
เหมือนจะเป็นยอดเยี่ยมแล้วหรือเปล่านะ
Jinka Epinoi.
โอเค ภาคนิพนธ์ของชิโร่เป็นยอดเยี่ยมแล้วนะคะ เราก็จะให้ชิโร่ส่งเลย มันจะได้เสร็จไปอย่างหนึ่ง อีกวิชาหนึ่งทำการสอบไปภาคเนาะ โอเค หมดเรื่อง
Oh.
ฮานะก็มีภาคนิพนธ์เหมือนกันนะคะ
Huh.
เดี๋ยวเราจะแก้ไขเนาะ โอ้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  การนำเสนอของยูกิดูดีเลยทีเดียว แต่ณจุดๆนี้ก็คือปรับปรุงไม่ได้แล้วเนาะ สุดแล้ว มาฝึกซ้อม เดี๋ยวไปส่งกันวันจันทร์ถ้าไม่มีเรียน
Umfrau, Nibihana, Woxen,
ดูเหมือนว่าแพทริกจะมีปัญหานิดหน่อยกับตะเกียบนะ
Gamisha Frabo, Ponzura,
Sorna Flame.
เขาควรจะกินอาหารตะเกียบมากขึ้นเหมือนปากหม้อยวนเพื่อพัฒนาความชำนาญของนิ้ว
Borame, Borame.
ปอว่าจะปอสงสัยนานแล้ว
Brave.
เราจะตั้งให้ซิมกินตะเกียบยังไงคะ ว่าอยากให้ซิมกินตะเกียบอะ มันทำยังไงเนี่ย
Demo.
หรือว่ามันกินเป็นอาหารอย่างนี้เหรอ อุ๊ยนี่ไง คีบไม่ได้ใช่ไหม ก็จิ้มมันเลย <laughs> โอเคฮานะเขียนภาคนิพนธ์เสร็จแล้วไหน ยอดเยี่ยมไหม ยอดเยี่ยมนะ ส่งเลย ส่งก่อนเดี๋ยวพาไปกิน
Bim. Ah.
อุ้ยทำไมมันคีบยากขนาดนี้ยูกิเธอกินยังไงเนี่ย จิ้มเลยแล้วกัน <laughs> ชอบอะชอบท่าที่แบบจิ้มจึ๊กเข้าไปแล้วก็เอาเข้าปาก
Lamarck a me. Oh, Sweekum.
เอานี่ก็พัง อือหือน่ากินมากซี่โครงหมู อ๋อทำไมแบบอาหารซิมนี่มันน่ากินทุกอย่างเลยฮะพอพูดว่าปออยากกินกับซิมเนี่ย ไม่กี่อย่างแล้วนะ
Caldo. Arabe.
ไหนดูหน่อยสิ มันเป็นซี่โครงมงกุฎอะไรก็ไม่รู้นี่แหละค่ะ ปอก็เลยแบบสงสัย อุ้ยน่ากินมาก My god หน้าตาเต็ม100คะแนน เอาละค่ะทุกคนในคลิปนี้เดี๋ยวปอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย